สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินขนมไข่นกกระทา หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าไข่เต่าก็ได้เด้อจ้า แล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะจ้าเนาะ อา เป็นขนมแป้งผสมมันเหลืองกับมันม่วงเนาะจ้า สี สีนี่ก็สิเป็นมันม่วงจ้ะ อันนี้มันเหลือง ไผไผก็เคยกินแม่นบ่จ้า ตอนน้อยน้อยแม่นบ่จ้า กินเลยเนาะจ้า อืม หอมเนยจ้ะ บางร้านก็แล้วแต่เทคนิคทอดเนาะ แต่ร้านนี้สิมีกลิ่นเนยแบบขึ้นจมูกจ้ะ ลองถามแฟนว่าสมัยน้อยน้อยแฟนเอิ้นว่าอิหยัง สามีอะเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นไข่เต่า <laughs> มันก็เอิ้นได้เดะจ้ะ แต่ทางบ้านแก้มเอิ้นว่าไข่นกกระทาจ้ะ เอิ้นได้สองแบบ อืม แซ่บจ้า กินยามใดก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ขนม แต่ร้านที่ซื้อมานี่เพิ่นทอดใส่เนยจ้ะ มันหอมเนย กินแล้วฟินจ้ะ หวานกลมกล่อมจ้ะ กรอบนอกนุ่มในจ้ะ <laughs> เป็นขนมที่เริ่มสิหากินยากแล้วเดะจ้ะแบบนี้ สมัยแต่กี้แบบว่าหากินง่ายเดะจ้ะอยู่ตามต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพนี่หากินเริ่มบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ หรือเป็นแหล่งเป็นย่านก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าหายากหาง่าย แต่ช่อง MeYada พากิน เห็นบ่ได้จ้ะต้องซื้อเมนูนี้มักหลาย คิดถึงวัยเด็กเลยจ้ะ เอาละจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ